สวัสดีครับผมปรินทร์นะครับเป็นนักวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ KGI นะครับซึ่งดูแลหุ้นในกลุ่มโรงแรมขนส่งและก็โรงพยาบาลนะครับวันนี้ขอนำเสนอหุ้นในกลุ่มโรงแรมนะครับซึ่งเป็นหุ้นตัวที่เราชอบตัวหนึ่งเลยนั่นก็คือตัวเอราวัณนะครับหรือชื่อเป็นทางการก็คือ The Erawan Group นะครับซึ่งในตัวเอราวัณเนี่ยเราคิดว่ามีประเด็นที่น่าสนใจในเชิงของผลการดำเนินงานนะครับ ไตรมาส 4 แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงปีหน้านะครับตรงที่ว่าอันที่1นะครับตัวเอราวัณเนี่ยเรามองว่าผลประกอบการไตรมาส 4 น่าจะออกมาแข็งแรงนะครับหลังจากที่ผ่านไตรมาสที่ 3 ซึ่งเป็น ช่วง low season ไปละพอเข้าสู่ไตรมาส 4 เนี่ยจะเป็นช่วง high season นะครับแล้วก็ในแง่ของตัวแนวโน้มผลประกอบการเนี่ย ก็จะได้อานิสงส์บวกจากนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในประเทศไทยนะครับที่แน่นอนละนะครับในช่วง 2-3 เดือนหลังของปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยค่อนข้างเยอะนะครับในภาพรวมเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือว่าตัวอัตราการเข้าพักเนี่ยสำหรับตัวแกรนด์ไฮแอทเอราวัณซึ่งเป็น หนึ่งในโรงแรมของกลุ่มเนี่ยนะครับก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาแข็งแกร่งนะครับตัว occupancy rate เนี่ยขึ้นมาในระดับ 80-85% นะครับซึ่งจริงๆเป็นระดับที่เข้าสู่ภาวะที่เป็นปกติเหมือนกับก่อนโควิดแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับเรื่องของ อัตราค่าที่พักเองนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยโดยสถิติล่าสุดที่เห็นเนี่ยนะครับอย่างในเดือนพฤศจิกายนก็เพิ่มขึ้นประมาณ 7% year on year ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีหากมองไปที่เดือนธันวาคมเราเชื่อว่าแนวโน้มยังเป็นบวกต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเดือนธันวาก็ปกติแล้วจะเป็นเดือนของการท่องเที่ยวที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นในภาพผลประกอบการไตรมาส 4ก็คาดว่าจะออกมาดูเป็นบวกนะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ได้มีเรื่องของการปรับประมาณการนะครับให้มันสอดคล้องกับภาพที่จะออกมาทั้งปีในปีนี้กับปีหน้านะครับในครั้งนี้เราได้มีการปรับคาดการณ์กำไรสุทธินะครับของเอราวัณเนี่ยในปีนี้ขึ้นมาจากเดิมนะครับมาเป็น 1,160 ล้านบาทนะครับแต่ส่วนของปีหน้านะครับตอนนี้ตัวกำไรเราอาจจะทำเหมือนกับน้อยกว่าปี 2024 แต่พอดี 2024 เนี่ยมีรายการพิเศษนะครับเข้ามาเป็นก้อนใหญ่อยู่ก้อนหนึ่งนะครับราว300 กว่าล้านนะครับจริงๆถ้าหักก้อนนี้ออกไปเนี่ยกำไรปีหน้าที่เรียกว่ากำไรปกติเนี่ยยังเติบโตนะครับโดยคาดการณ์กำไรปกติอยู่ที่ประมาณ845 ล้านบาทนะครับ นอกจากนี้เรายังคงคำแนะนำซื้อนะครับแล้วก็ ใช้ราคาเป้าหมายใหม่นะครับซึ่งไปอิงที่สิ้นปี 2025 หรือปีหน้าเนี่ยที่5บาท20 สตางค์นะครับ ซึ่งด้วยราคาเป้าหมาย5บาท20นะครับเราคิดว่ายังมี upside ที่ดูน่าสนใจสำหรับการลงทุนในตัวหุ้นเอราวัณซึ่งเราได้ให้มูลค่าเป้าหมายเนี่ยซึ่งสะท้อนความเสี่ยงอะไรต่างๆที่เป็นความกังวลเรื่องของการ renovate โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณในปีหน้าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คิดว่าตัวเอราวัณน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีในกลุ่มโรงแรมตัวหนึ่งนะครับสำหรับในแง่ของรายละเอียดนะครับติดตามบทวิเคราะห์เอราวัณได้นะครับในเว็บไซต์ของ KGI นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ